กระชายขาวกับสรรพคุณ 10 อย่างที่ต้องรู้มีดังนี้ 1. จากผลการวิจัยในหลอดทดลองกระชายขาวมีสารพิโนโตบิน และแพนดูราทินเอ ที่สามารถทำหน้าที่ยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อไวรัสโควิด-19 ได้ 2. กระชายขาวมีสรรพคุณช่วยต้านอาการหวัด แก้วิงเวียนศีรษะ และลดไขมันในเลือดได้ 3. สารสกัดจากกระชายขาวช่วยต้านอนุมูลอิสระและกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด 4. สารสกัดจากกระชายขาวช่วยเพิ่มสมรรถนะทางเพศชาย 5. สารสกัดกระชายขาวมีฤทธิ์ในการต่อต้านเจริญเติบโตของแบคทีเรียในลำไส้ อันเป็นสาเหตุหนึ่งของโรคกระเพาะอาหาร และช่วยลดการอักเสบของกระเพาะอาหารได้อีกด้วย 6. กระชายขาวสรรพคุณช่วยลดอาการเหงือกอักเสบหรือมีแผลในช่องปาก โดยใช้กระชายขาวทุบให้ละเอียดและต้มให้เดือดและใช้บ้วนปาก 7. กระชายขาวช่วยในการขับสารพิษออกจากตับได้อีกด้วย 8. กระชายขาวมีฤทธิ์ในการช่วยแก้อาการท้องร่วง ท้องเสีย โดยนำใช้เหง้ากระชายขาวไปปิ้งไฟ และตำอย่างละเอียด นำมาผสมกับน้ำปูนใสและคั้นดื่ม 9. กระชายขาวมีสรรพคุณช่วยแก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้ และสุดท้ายข้อ 10 กระชายขาวมีสรรพคุณช่วยบำรุงหัวใจ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามช่องของเรา เพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆนะคะ